สวัสดีตอนบ่ายนะครับสวัสดีตอนบ่ายวันเสาร์นะครับวันนี้ นะครับมีทริป แม่ละเมิงนะครับมีทริปแม่ละเมิง จะพาน้องสาวไปส่งบ้านนะครับ เนี่ย พาครูดอยนะครับกลับบ้านที่แม่ละเมิงนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาน้องสาวไปส่งที่บ้านนะครับแล้ว ไป ชมบรรยากาศที่แม่ละเมิงด้วยนะครับมีผู้ร่วมเดินทางนะครับวันนี้ นะครับก็จะนี่มีเจ้าของ เจ้าของบ้านนะครับที่ จะไปส่งนะครับแล้วก็จะมีครูพละนะครับครูเบนซ์นะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็ครั้งแรกนะครับที่ได้ขึ้นแม่ละเมิงนะครับด้วย การขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับพบกันที่แม่ละเมิงนะครับ นะครับตอนนี้มาถึง บ้านแม่สลิดนะครับมาแวะซื้อของนะครับซื้อหมู ซื้อผักซื้อปลาซื้อไก่ซื้อกุ้ง
ซื้อหมู สัมภาษณ์
ข้างบนไม่มีนะครับข้างบนไม่มีร้านค้านะครับ ไม่มีปลานะครับที่
เล่นกินอะไรไหม
ปลานะครับ อันนี้มีปลาทูมีปลาหมดเลยนะครับทุกที่นี่นะครับ นะครับก็เดินทางจากตัว อำเภอมานะครับก็จะก่อนถ้าขึ้นดอยก่อนขึ้นดอยแม่ละเมิงก็จะมีเนี่ยร้านค้าเนี่ย ข้างทางเนี่ย หมดเลย ผลไม้ ผักไข่ไก่นะครับมีหมดเลยนะครับ อันนี้มะระขี้นกนะ มะระ ขม เขารับมาจากไหนนี่
ไม่สอบไม่สอบ
รับมาจากแม่สอดนะครับ ก็มากระจายสินค้าถือว่าเป็นจุดกระจายสินค้าเนี่ยนะครับอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็จะมีนี่ นี่ ชอนะครับไก่นะครับไก่ แล้วก็จะมีรถมาแวะนะ ข้างทางนะครับรถมาแวะซื้อของก่อนที่จะขึ้นดอยเพราะข้างบนนะครับมัน ข้างบนไม่มี ตลาดใหญ่อย่างนี้ขายนะครับจะมีตลาดเล็กๆนะครับซึ่งราคาค่อนข้างจะแพง กว่าที่นี่นะครับ หมด นะครับเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อนะครับเนี่ยทาง นี้ถึงแม่สลิดนะครับไปสร้างทางอะไรก็เดี๋ยวแยก เลี้ยวขวาขึ้นดอยนะครับ ขึ้นไปก็ไม่มีสัญญาณละนะครับก็จะมีเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับเดี๋ยวพบกันนะครับ
ไอ้ม่อนนั้นมีดอยจะมีขึ้นเหรอ
อืม
ตอนนี้นะครับถึง ระหว่างทางอุทยานแม่เมยครับ นะครับ ครับก็จะมา แวะเนื่องจากว่ามีสมาชิกของเรานะครับ มาทำภารกิจในวันหยุด นะครับเข้าค่ายลูกเสือนะครับเข้าค่ายลูกเสือ เป็นวิทยากรนะครับ ใน อ่า ก็เลยได้มาแวะนะครับมาแวะเที่ยวหานะครับ
ไปแต่ต้องขึ้นบน
มีน้ำตกนะครับมีน้ำตกเจอน้ำตกนะครับ นี่นะครับธรรมชาติมากนะครับผีเสื้อบินมา บินมาตอมนะครับบรรยากาศร่มรื่นนี่นะครับอีกกี่กิโลถึงบ้าน
อีกประมาณสามสิบกิโลค่ะ
จากอุทยานนะครับตอนนี้เราขึ้นมาประมาณสิบ สิบกิโล นะครับสิบกิโลจากปากทางที่แม่สลิดนะครับ อีกสามสิบกิโลจะถึง อ่าบ้านแม่ละเมิงนะครับ ตอนนี้ฝนก็กำลังจะตกนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับเดี๋ยวมืดเดี๋ยวค่ำก่อนนะครับ
เน็ต
ก็นี่นะครับ น้องชายหิว
ไม่กินข้าว
หิวข้าวนะครับ งอแงนะครับงอแงนะครับมางอแงรอทางไม่กินข้าวไม่กินข้าว หิว อ้าวเดี๋ยวเดินทางต่อนะครับมาแวะร้านข้างทางเนี่ยจะเป็นร้านเล็กๆเนี่ยนะครับเป็นร้านค้าเนาะ นะครับ ของราคา ราคาก็ปกติเนาะไม่แพงเนาะ
ลูกอมสองเม็ดบาท
เออลูกอมสองเม็ดบาทเหมือนเดิมนะเหมือนกัน
ข้างล่างนี่สามเม็ด
สองเม็ด
พอๆกันเนาะ
ข้างล่างสองเม็ดเหมือนกัน
เหรอ
เออเมื่อก่อนนะสมัยนี้
สามเม็ดสองบาทใช่เหรอ
เออสมัย นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นดอยตรงนู้นครับเห็นไหมครับฝนนะครับ
อืม
ตอนนี้นะครับอยู่ม่อนคูบาใส นะครับที่แม่ละเมิง นะครับนี่ บรรยากาศนะครับ มีนาขั้นบันไดด้วยนะครับ นะครับเสร็จสิ้นภารกิจนะครับวันนี้มาส่งน้องสาวถึงบ้านแล้วนะครับนี่แม่ละเมิง เอาถึงบ้าน
ยังไม่ถึง
ถึงบ้านปลอดภัยไหม
น่าจะปลอดภัยเนอะ <laughs> อีกสิบกิโล
อีกสิบกิโลนะครับอีกสิบกิโลนี่แวะข้างทางนะครับส่งถึงในหมู่บ้านนะครับเดี๋ยวให้ปล่อยให้ไปต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้ สภาพนะครับ ฝนเริ่มมาแล้วนะครับกว่ากลับถึงข้างล่างนี่กว่าจะค่ำเกินไปนะครับ โอเคนะครับ